อุ้ยนี่ดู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 เห็นไหมฮะ ดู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 ให้ดูครับให้ดู โอ้โหเห็นไหมครับเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับผมออมวิเชียรบุรีครับ เช่นเดิมท่านผู้ชม อี พี นี้เป็น อี พี แบบเรียกว่าแกะพัสดุท่านผู้ชมนี่ครับ มิใช่น้อยนะครับ วันนี้ก็มาจำนวน สี่ท่าน โอ้โหมีแต่แบบ ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชม
A few moments later.
ผมดูเลยว่าข้างในเป็นพระอะไร นี่ครับก็ อู้ อ๋อ โอเคก็เป็นกิ่งทิ้งทวน อ๋อโอเค อันนี้ก็เช่าน้องมาครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ทิ้งทวนนี่เดี๋ยวให้ดู ประมาณนี้เลยท่านผู้ชม นี่แพ็คมาครับ ประมาณนี้ เป็น กิ่งทิ้งทวนครับใครมีก็สามารถส่งมาตรวจสอบได้ครับราคาตั้งแต่องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทไปจนถึง สี่พัน บาทนะโอเคต่อไปครับ นี่กล่องใหญ่ ปาบ อีกหนึ่งท่านครับนี่กล่องใหญ่นะใหญ่มาก ส่งมาทางแฟลชนะครับถึงหมดนะครับ มีกล่องนอกกล่องในด้วยนะครับ กล่องนอกไม่มีอะไรกล่องในก็มาดูกัน นี่ครับนะครับ นี่นะ เหรียญเดียว อ่านี่ ให้ผมทายนะ ให้ผมทายน่าจะเป็น โอ้ใหญ่ๆเว้ยใหญ่ๆเสมา มันจะเป็นเสมาครับ ใหญ่ๆแบบนี้ อ่าจริงด้วยท่านผู้ชม จริงด้วยครับอันนี้เป็น เสมาวัดปรก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับนี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าเนื้ออะไร จากรูปแล้วน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับก็ต้องส่องดูอีกทีนึงว่าแท้หรือเก๊นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าดูพระแท้เขาดูกันยังไงนะครับอันนี้ก็หลักพันนะครับหลักพันนะครับ อ่าสามถึง หกพันตามสภาพความสวยนะครับอ่ะประมาณนี้ต่อไปครับอีกหนึ่งท่านนี่เห็นไหมฮะ หนึ่งท่านพี่ปิยวัฒน์นะครับ นี่ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นพระอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้ เฮ้ยเป็นถ้วย อ๋อ นี่จะเป็นชุดอุ้ย โอ้อันนี้น่าจะเป็นชุด นี่เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวบอกว่าเฉลยว่าชุดอะไรท่านผู้ชม อุ้ยนี่ดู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 เห็นไหมฮะ ดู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 ให้ดูครับให้ดู โอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยเอ้ยใครมีส่งมาได้นะครับ เออชุดแก้วน้ำชุด จานหลวงพ่อคูณจานรูปหลวงพ่อคูณ อ่าซุปเปอร์แวร์ชุดแก้วน้ำ นาฬิกาอุ้ยอะไรที่เป็นหลวงพ่อคูณปลูกเสกอ่ะผมรับเช่าหมดนะครับเออเลขทะเบียนก็รับเช่านะทะเบียนหลวงพ่อคูณปลูกเสกอ่ะทะเบียนเป็นรูปหลวงพ่อคูณก็มีนะ เฮ้ย โอ้ยนี่ โอ้โหดีดีดีโอ้ย โอ้ย นี่ ปาด สุด วิ โอ้โหนี่ไงท่านผู้ชมจ๋านี่จ้าหนึ่งชิ้นโอ้โหนี่ก็ใหญ่เหมือนกัน ท่านผู้ชม โอ้วันนี้ได้แต่ของเจอแต่ของใหญ่ๆนะ ของใหญ่ๆก็คือแบบชิ้นใหญ่ไม่ใช่แบบเฮ้ย โอ้แต่ละคนนี่ผมชอบการแพ็คเขามากเลยอ่ะโอ้ น่าจะเป็นรูปครับรูปครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นรูป ถ้าแบบนี้ต้องเป็นรูปครับ เอ้ยผมยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อคูณรูปเก่ารูปปลุกเสกรูปปีสามศูนย์ปีสี่ศูนย์ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นรูปหลวงพ่อคูณอะไรเงี้ยผ่านพิธีผ่านอะไรเนี่ยผมรับหมดนะครับมา อู้ โอ้พระเจ้า ผมทำห้องไลฟ์สดใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมอุ้ยโอ้โหนี่ อุ้ยนี่ไม่ใช่รูป โอ้โหนี่เป็น รอยเท้า เหยียบขมิ้นสด อุ้ยอ่า เดี๋ยวสักครู่ครับมี มีวารันตีมาด้วยท่านผู้ชมโอเคครับก็ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ครับโอ้โหดูดิ ท่านผู้ชม เฮ้ยของแท้ เนี่ยครับของแท้ด้วยอืมเหยียบขมิ้น โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแกะพัสดุที่สนุกมากท่านผู้ชมใครมีก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งมาแบบนี้แหละครับยินดีรับเช่านะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นนี่ นี่ผ้ายัน นี่ ชุด ชุดแก้วถวายน้ำ โอ้รับเช่านะครับแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเก่าจานชามที่เป็นหลวงพ่อคูณนะครับเป็นแบบเอ่ออะไรที่เป็นหลวงพ่อคูณเนี่ยยินดีรับเช่าเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ